สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้าน liztruss ได้มีการแถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติว่า เธอได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาญที่ สาม เพื่อกราบบังคมทูลลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมหรือว่าพรรคคอนเซอร์เวทีฟโดยเธอจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำรักษาการจนกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมจะสามารถเฟ้นหาผู้ดำรงตำแหน่งคนใหม่ขึ้นมาแทนเธอได้ ทั้งนี้ liztruss รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หลังชนะริซี่ซูนักในศึกเลือกตั้งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้นำหญิงคนที่สามในประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ต่อจากทางด้านมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ และก็เทเรซาเมย์ อย่างไรก็ตามนั้น การดำรงตำแหน่งของเธอแบบมีอำนาจเต็มเพียงแค่ สี่สิบห้า วันเท่านั้น เธอก็ได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งเป็นผู้นำรัฐบาลซึ่งอยู่ในวาระสั้นที่สุดของอังกฤษนั่นเอง เสถียรภาพของรัฐบาลที่นำโดย liztruss นั้นเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ได้ประมาณสัก หก สัปดาห์หรือประมาณ หนึ่ง เดือนเศษ สั่นคลอนอย่างหนักนับตั้งแต่มีการประกาศแผนปรับลดภาษีครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นวงเงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านปอนด์ ราว หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านล้านบาท ครอบคลุมระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และมาตรการเยียวยาครัวเรือนในประเทศจากวิกฤตพลังงาน ซึ่งมีวงเงินสูงถึง หนึ่งแสนล้านปอนด์ หรือว่าราว สี่จุดสองแปด ล้านล้านบาท แต่ทว่าการไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากทางด้าน liztruss และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะหาเงินทั้งหมดมาจากไหน ก็สร้างความปั่นป่วนอย่างหนักให้กับตลาด จนเงินปอนด์อ่อนค่าอย่างหนักเป็นประวัติการณ์เนื่องจากนักลงทุนนั้นไม่มีความเชื่อมั่น แม้ต่อมา liztruss นั้นเนี่ยจะปลดทางด้านควาซี่ควาเต็งออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็แต่งตั้งทางด้านเจเรมี่ฮันเนี่ยครับให้มารับตำแหน่งแทน แล้วก็เจเรมี่ฮันนั้นก็มีการยกเลิกแผนเศรษฐกิจทั้งหมด แต่ยังไม่สามารถทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเธอได้ เพราะทุกฝ่ายนั้นเนี่ยมองว่าตัวเธอนั้นเนี่ยไม่ได้มีการศึกษาข้อมูล หรือว่าทำนโยบายที่ชัดเจนมาก่อนหน้านี้ หวังเพียงแค่เรื่องของผลคะแนนเสียงเท่านั้น หลายฝ่ายนั้นก็กดดันให้เธอนั้นต้องลาออกนะครับ แล้วท้ายที่สุดนั้นเธอก็ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการสำหรับ liztruss นะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับเพียงวันเดียวนั้นเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยก็ได้มีการลาออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกัน แล้วเธอนั้นก็เตรียมที่จะตั้งคนใหม่มาทำหน้าที่แทน แต่ว่าเวลานี้เธอก็พ้นจากตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อย ตามที่หลายคนคาดการไว้ก่อนหน้านี้ อย่างทางด้าน เอ็ม ดี ของ Ryanair ก็ออกมาบอกนะครับว่าเธออยู่ได้ไม่เกิน สอง สัปดาห์ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นไปอย่างที่มีการคาดการณ์หรือบางคนก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าเธอจะอยู่ไปไม่เกินในช่วงคริสต์มาสปีนี้สุดท้ายนั้นเธอทำหน้าที่ได้เพียงแค่ สี่สิบห้า วันเท่านั้นสำหรับลิซ ทรัสส์ครับก็ต้องรอดูว่าทางด้านพรรคคอนเซอร์เวทีฟนั้นจะเลือกใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนต่อไปในส่วนของริชี สุนักนั้นจะลงแข่งในตำแหน่งหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปครับ